อาจารย์เลย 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 มาพี่มานี่เลยพี่มานี่
มันผิดคนเหรอครับ
ถามจริงนะอย่าโกรธนะ เออไปถ่ายหนังมาแล้วพี่เก็บกดจากบ้านเขาเนี่ย
เปล่าแต่ว่าพี่มีซีรีส์อยู่ไง
เดี๋ยว
ซีรีส์วายครับ
นิดนึงนะ
ครับผม
เมื่อกี้ขึ้นมาทำเป็นเด้าใส่น้อง ที่จริงไม่ได้เห็นหัวอะไรกูเลยค่ะ ไม่ได้อยากเห็นไม่อยากเด้าใส่กูเลยค่ะ
แม่
ที่ขึ้นมาเพื่อผู้ชายล้วนๆเลยค่ะ
หนูจะเล่าอะไรให้ฟัง
เอาว่า
ที่เรียกหนูไปนั่งตั้งนานนะ ถามหนูว่าอย่างนี้แหละ
อะ
ถ้าแพรพามาเลิกจิ้นหนูพี่จิ้นต่อได้ไหม
พี่ดิว
อันนี้ก็พูดความจริงเกินไป
พี่ดิวอย่าทำนิสัยเหมือนเจ้าของร้านได้ไหมคะ
ถ้าชอบน้องซันอ่ะพูดตรงเลย คนเมาไม่โกหกหรอก ซันตัวจริงน่ารักเนาะ ตอนแรกว่าจะเอามีแพรวพราวแต่ว่าแพรวพราวเขาติดกับซันไง
เอาตรงๆนะถ้ามีแค่อีแพรวไม่มาหรอกค่ะวันนี้บอกเลย
แพรวพราว
ใช่ไหม
แพรวพราวซันใช่ไหมครับ
ใช่
ดิวซันใช่ไหม
ดิวซันคงไม่ตอบดิว
เก็บลุก CEO หน่อย เดี๋ยวขออนุญาต แฟนไม่มาเหรอคะวันนี้
ใครครับใครมีแฟน
เดี๋ยว
ครับผม
ล่าสุดเห็นพูดให้ฟังอยู่นะ
ว่า
ว่านอยกันน่ะ
ไม่น้อยวันนี้มา support แพรวพราวนะครับแต่ว่าเพิ่งเคยเห็นตัวจริงซัน
ให้ใกล้ๆให้ใกล้นิดหนึ่ง
แต่ในใจลึกๆอะเพิ่งผ่านละครมาแล้วก็เลยค้าง feel เรื่องซีรีส์วายไฟอ้อ ก็เลยรู้สึกว่ามันจิ้นชายกับชายมันก็โอเคดีแต่ว่าถ้าซันเข้าหลังเวทีก็ ยังไงกับพี่ก็ได้นะ
เอาตรงๆนะ เกิดมาเนี่ย ทรงคือแบบโหมาแล้วคือมาตรฐานมากคือดีเลยดีเลยแต่พอพี่ทำแบบนี้ปุ๊บ โอ้พี่เขาต้องเกิดเป็นผู้หญิงนะเพราะว่าสวยจริงๆครับผม แต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วนี่ครับเพราะว่า คนที่สวยที่สุดอยู่ข้างหลังผมครับผม
พี่ก็ไม่ได้อกหักหรอกนะสำหรับซันน่ะเพราะว่าพี่หาได้หน้าตาดีกว่านี้ ซันพี่พูดตรงนะ ถึงซันกับแพรวพราวจะเป็นสถานะอะไรกันก็ตามพี่ไม่แคร์หรอก จะรักกันพี่ไม่แคร์หรอกเพราะพี่ชอบเป็นชู้
พี่ดิวครับถ้าน้องซันไม่ว่างพอจะต้องเบนด้วยไหม ไอ้ยาโดนน้องหลานมาปิดทองฝังโลกนี่เนี่ยกันนะครับผม พี่ดิวถ้าพี่ไม่รังเกียจพี่สามารถกินแกงกบได้นะคะ
อี พี่ดิวเขาไม่กินกบมึงไม่รู้เหรอ
พี่ดิวบอกหนูว่าอย่างนี้ ว่า ลิลลี่มึงมานี่มึงต้องมีคอลเลกชันเป็นของตัวเองมึงต้องมีอะไรเป็นของตัวเองหนูก็เลยถามว่าอะไรพี่ดิวตามหาแฟนไปแล้ว
เอาต้องตามหาแฟนสิตามหาแฟน
แม่คนดูหลายล้าน10 ล้าน20 ล้าน30 ล้าน
คนคอมเมนต์40,000คนด่ามึง38,000อีดอก
ใช่ อีก2,000 ไร่ให้ไปแปลงฟัน เฮียมากเพราะพี่ ดิว
เอาตามหาแฟนมึงด้วย
มาอีสานแล้วเพื่อนเขาต้องตามหาแฟนได้ไหม
จ้า
อาจารย์ขอติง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 แบบห่างแบบห่าง
เอาแบบในห้างแบบในห้าง
ในห้างบิ๊กซีใช่ไหม
แต่วันนี้ขอแจมกับแพรวพราวแล้วก็ซันได้ไหมครับ
ได้ครับ
ถึงแม้แฟนคลับเขาจะเยอะมากแต่ก็ไม่ซีเรียสที่จะโดนด่าเพราะว่า กูก็ตัดคอนเทนต์เหมือนกัน
สนุกสนุกพี่
เอาไหมอาจารย์ อะไร
สวยจังเลย
ตามหาแฟน ผู้บ่าวชอบเที่ยวอีสานลำเพลิน ถ้าเธอยังไม่มีคนเบิร์น ผีละว่างนะ
ถ้าเป็นกูกูจะไม่มาอีสานลำเพลินเพราะว่า
ทำไม
เพราะมึง
หาไรที่
อะไร อะไรหาอะไรที่
เขาหยอกน่ารักมาก
ก็หาอะไรที่ไงครับ รักสุดๆคำแปลกับหาไรที่
หีหาเยสขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ดิวนะคะ
วันนี้นะครับสิ่งคำพูดอะไรออกไปนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขพี่ดิวก็เป็นคนหนึ่งที่อยากให้ทุกคนมีความสุขมีรอยยิ้มมีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตเพราะว่าที่เจอว่าละสุมเพียงมาตามแต่ที่จากแพ้วพ้าวแสงทองโดนด่าทั้งประเทศนั่งกันยังสู้ สู้มาถึงวันนี้แล้ววันนี้เราไม่ได้มีแพรวพราวกับบิ๊กผู้ยอดฟินแลนด์นะครับเรามีแพรวพราวกับซันครับผม อยากจะถามสถานะตอนนี้ คบกันจริงๆหรือจิ้นหรือแค่การแสดงให้กับแฟนคลับครับผม
อันนี้นักข่าวช่องไหนเนี่ยผม
ขอให้ผู้ชายตอบแล้วกันเพราะว่าถ้าผู้หญิงตอบมันจะดูตอแหลไป ซันพี่ถามตรงๆนะ
อะไรอย่าเพิ่งนะไม่คิดจะร้องเพลงกันเลยเหรอครับ
ที่ คุยกันที่แบบแอบจิ้นแอบ มุ้งมิ้งอะไรกันอย่างเงี้ยเชื่อไหมหมอนที่บ้านพี่ขาดไป3 ผืนอะ สำลีแตกมากเพราะพี่จิกหมอนแล้วพี่ก็ลุ้นว่าอีดอกมึงจะบอกคบกันก็คบกันไปเถอะ
ไม่คือตอนเนี้ยถามว่าเป็นยังไงผมก็เป็นคนตรงเหมือนกันคือเราก็รู้สึกว่าเราให้เกียรติผู้หญิงเราชอบไปด้วยหลายๆอย่างด้วยนะตอนนี้